สวัสดีกับ MotoGP นะครับวันอาทิตย์นี้แล้วกับการแข่งขัน MotoGP ที่ฝรั่งเศสอย่าลืมดูกันนะครับ เรียกได้ว่าสุดสัปดาห์นี้มีข่าวมากมายเกี่ยวกับ MotoGP นะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวการแสดงความคิดเห็นของฮอร์เก้มาตินและฟรานเชสโกบัญญายานะครับเกี่ยวกับการที่ Marc มาเกซเนี่ยอาจจะมาอยู่ร่วมทีมโรงงาน Ducati 2คนนี้ว่าอย่างไรกันบ้างและรวมไปถึงในการฝึกซ้อมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี้เองนะครับทางด้านของ Marc มาเกซเนี่ยลงไปนอนเล่นบนพื้นกรวดอีกแล้วนะครับ
มาดูความคิดเห็นของฮอเก้มาตินกันก่อนครับฮอเก้มาตินเขาบอกว่ามันก็ไม่แปลกใจเลยนะถ้าเกิด Marc มาเกซเนี่ยจะได้เข้ามานั่งเก้าอี้ทีมโรงงาน Ducati ร่วมกับบัญญาย่าในปี 2025 ซึ่งฮอเก้มาตินนะครับเขาก็พูดแรงเหมือนกันนะเขาบอกว่าตัวเขาเองก็จะเข้าใจนะว่านั่นน่ะคือ Marc มาเกซอดีตแชมป์โลก8สมัยซึ่งในด้านการตลาดเนี่ยเขาเป็นสัตว์ร้าย ดูคำพูดของมาตินซึ่งก่อนหน้านี้นะครับมาตินก็เคยพูดเป็นในและก็เป็นลางว่าตัวเขาเองเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้อยู่กับทีมโรงงาน Ducati ในปี 2025 เนี่ยเขาก็อาจจะหาทีมจากผู้ผลิตอื่นก็เป็นไปได้นะครับซึ่งต้องบอกว่าในปี 2024 นี้ทีมที่เขาอยู่ทีมปาแม็กเนี่ยอาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายของมาตินก็ได้ที่จะได้อยู่กับทีมนี้ มาตินบอกต่อว่าตอนนี้ก็ยังไม่คิดถึงเรื่องอะไรพวกนี้หรอกแต่เขาบอกว่าโอกาสเนี่ยมันอาจเกิดขึ้นได้ซึ่งตัวเขาเองก็อาจจะไม่ได้อยู่ Ducati อีกต่อไปแต่เขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยก็เห็นว่าตัวเองเนี่ยอาจจะได้อยู่ในโรงงาน Ducati เช่นกัน ฟังมาตินพูดแบบนี้แล้วนะครับตัวเขาเองก็น่าจะเผื่อใจไว้แล้วนะฮะซึ่งก็ถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นจริงเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่ได้อยู่กับทีมโรงงาน Ducati จริงผมว่าเขาก็รับได้ทำใจได้แต่ถ้าเกิดได้อยู่ทีมโรงงาน Ducati จริงเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวเขา ซึ่งตอนนี้ตัวเขาเองก็โฟกัสอยู่ที่ชัยชนะและก็มีรถมอเตอร์ไซค์ที่ดีที่สุดนั่นก็คือสิ่งที่ตัวเขาโฟกัสอยู่นะครับซึ่งอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวของเขา มาตินยังบอกว่า Aprilia เนี่ยก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ชนะ KTM ก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ชนะซึ่งแน่นอน Honda และ Yamaha เนี่ยจะอยู่ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าแต่สำหรับตอนนี้ตัวเขาเองก็ยังเด็กและก็อยากจะชนะต่อไปนี่เป็นคำพูดของฮอเก้มาตินนะครับ ฟังดูแล้วมันก็ยังไงยังไงอยู่นะคำพูดนี้ มาดูหนุ่มหน้าหวานคนนี้กันบ้างครับเปโก้บัญญาญาครับถ้าเกิด Marc มาเกซเนี่ยมาอยู่ทีมโรงงาน Ducati จริงเปโก้จะว่าอย่างไรบ้างซึ่งเปโก้เขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่สนใจหรอกซึ่งตัวเขาเองก็อยากจะเอาชนะพวกนั้นทั้งหมด ซึ่งก็หมายถึงฮอเก้มาตินและก็ Marc มาเกซนะครับเปโก้ยังบอกว่าตัวเขาเองนะตอนนี้พยายามจะทำให้ดีที่สุดอยู่เสมอและก็จะเดินหน้าต่อไป ซึ่งเปโก้เขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยทำงานได้ดีกับเอเนียบัสเตียเนนี่นะครับซึ่งก็รู้ดีว่างานประเภทไหนที่เรากำลังเข้าใกล้ และก็หากมีการเปลี่ยนทีมเนี่ยแล้วก็เพื่อนร่วมทีมไปเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยก็ต้องมานั่งเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนี่ก็เป็นเหตุผลของเปโก้นะครับซึ่งเปโก้ก็บอกต่อว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามหรือว่ากรณีใดๆเนี่ยความทะเยอทะยานของตัวเขาก็จะแข็งแกร่งกว่าพวกนั้นอยู่เสมอ Pecco ยังบอกต่อว่านะครับในปี 2025 และปี 2026 เนี่ยตัวเขาเองก็จะดำเนินการแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งมันก็จะเป็นเป้าหมายที่แตกต่างออกไปนะครับซึ่งเป้าหมายก็คือการต่อสู้เพื่อแชมป์แต่ในการวิ่งให้เร็วที่สุดในสนามเนี่ยตัวเขาเองก็จะมีทางเลือกมากขึ้นสำหรับอนาคตของตัวเขาและถ้ามีโอกาสตัวเขาเองเนี่ยก็จะตัดสินใจให้ได้ดีที่สุด ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับมันมีข่าวมาว่าถ้าเกิด Marc มาอยู่ทีมโรงงาน Ducati จริงเนี่ย Pecco เนี่ยก็แสดงความไม่พอใจ ซึ่งตอนนี้ Pecco นะฮะเขาบอกว่าไม่สนใจแล้วนะครับว่าใครจะมาอยู่ทีมโรงงาน Ducati ไม่ว่าจะเป็น Martin หรือ Marc มาเกสซึ่งตอนนี้ Pecco ก็โฟกัสไปที่ชัยชนะอย่างเดียวนะครับแล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่ง Pecco ก็บอกมาแล้วนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยทำงานได้ดีกับเอเนียบาสเตียเนนี่คู่หูของเขาณตอนนี้ ซึ่งเอเนียบาสเตียเนนี่เนี่ยผมบอกเลยว่าน่าเห็นใจเขานะครับทางทีมโรงงาน Ducati เองเนี่ยในปี 2025 อาจจะไม่เอาเขาเขี่ยเขาออกก็เป็นไปได้ อันนี้น่าเห็นใจจริงๆ มาถึงคนนี้นะครับ Marc มาเกสนะครับผู้ที่มีอิทธิพลต่อทางด้านการตลาดและสิ่งอื่นๆด้วยนะครับเรียกได้ว่าทำอะไรเนี่ยเป็นกระแสอยู่เรื่อยเลยสำหรับเขาคนนี้และเป็นที่จับตามองมากๆเลยนะครับ ซึ่งก่อนการแข่งขันในฝรั่งเศสนะฮะวันอาทิตย์นี้นะครับทางด้านเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ Marc มาเกสเองได้ทำการฝึกซ้อมนะครับซึ่งก็เป็นการฝึกซ้อมที่ <laughs> ต้องบอกว่า Marc มาเกสเนี่ยลงไปนอนกับกรวดอีกแล้ว Marc เขาพูดถึงเหตุการณ์วันนั้นครับเขาบอกว่ามันเป็นวันศุกร์แรกเลยนะแล้วมันก็ยากมากซึ่งต้องดิ้นรนให้มากขึ้นและมันก็สามารถเกิดขึ้นได้รถมอเตอร์ไซคันนี้โดยเฉพาะคุณจะต้องใช้ความรู้สึกให้มาก และก็ต้องใช้ศักยภาพจากทางด้านหลังให้มากขึ้นด้วยถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ยคุณก็จะต้องดิ้นรนซึ่งดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเกิดสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ได้ ซึ่งก็ถือว่ามันเป็นอุบัติเหตุครั้งแรกนะครับสำหรับการเอาชนะซึ่ง Marc เขาก็บอกแบบนี้นะ Marc บอกต่อว่าตัวเขาเองเนี่ยต้องดิ้นรนนะครับเพื่อรักษาความเร็วแล้วก็รักษาลายในการเข้าโค้งเอาไว้นะครับและจากนั้นเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยก็โน้มตัวเองมากเกินไป ซึ่งเขาบอกว่าต้องเข้าใจให้ดีนะและต้องพยายามเข้าใจวิธีปรับปรุงในวันพรุ่งนี้ก็คือวันเสาร์นะครับซึ่งตอนนี้เราก็มีเครื่องหมายคำถามแล้วล่ะและจากนั้นเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องถอยกลับไป1ก้าวและพยายามทำความเข้าใจให้ดีขึ้นสำหรับในวันพรุ่งนี้ ขณะที่ Marc เองนะครับเขาก็ยังปัดข่าวลือเกี่ยวกับอนาคตของตัวเขานะครับที่มันกำลังจะรบกวนสมาธิในการแข่งขันที่เลอมังฝรั่งเศสของเขานะครับซึ่ง Marc เขาบอกว่าตอนนี้ใน MotoGP เนี่ยเขามีอายุ 13-14 ปีแล้วซึ่งเขาก็ไม่รู้สึกถึงความกดดันนั้นแล้วก็วันศุกร์แรกเนี่ยตัวเขาเองก็ต้องดิ้นรนและสิ่งนี้ก็สามารถเกิดขึ้นได้และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องตอบโต้ Marc ก็ทิ้งท้ายว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องดิ้นรนที่นี่ในเลอมังนะครับแต่มันก็สามารถเกิดขึ้นได้ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่าเราแพ้ตรงไหนและเราต้องทำอะไรบ้างแน่นอนครับ Marc แกก็ปัดข่าวเกี่ยวกับอนาคตของตัวเขานะครับซึ่งอาจจะเป็นรบกวนสมาธิในการแข่งขันที่เลอมังฝรั่งเศสก็เป็นไปได้ซึ่ง Marc เขาก็บอกว่าเขาอยู่ในการแข่งขัน MotoGP เนี่ยมา 13-14 ปีแล้วไอ้เรื่องความกดดันอะไรเนี่ยมันก็เป็นเรื่องแบบที่เขาเคยชินมาแล้วนะและในการแข่งขันที่เลอมังเนี่ยสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ยมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นการแพ้หรือการเข้าชัยชนะธงตราหมากรุก ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ให้การติดตามให้การสนับสนุนเรื่อยมานะครับไม่ว่าจะเป็นข่าว MotoGP ข่าวรถยนต์รวมถึงในการเทสรถด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันทุกคนนะฮะสวัสดีครับ